แล้วก็รอยอดไม่นานเนี่ยค่ะ เราการันตีนะคะว่า หนึ่ง นาทียอดไลค์ทยอยขึ้นแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนด้วย รับรองว่าปลอดภัย นอกจากที่เราจะไลค์รูปภาพได้แล้วนะคะ ไลค์ Facebook เนี่ยเรายังสามารถไลค์โพสต์หรือว่าไลค์ที่เราแชร์มาได้ด้วยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างนะคะจะต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มไลค์รูป Facebook ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วเนี่ย เราไปดูได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มแรกนะคะ เรามา add เพื่อนกันก่อนค่ะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ at sign follow mk นะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นสามารถดูด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มไลค์ Facebook ค่ะ
และนี่ก็คือราคาไลค์ Facebook นะคะเพื่อนๆ โปรไลค์ Facebook นะคะ ต่างชาติเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ วันนี้เราก็จะลองซื้อ หนึ่งร้อย ไลค์กันก่อนนะคะ พอเราเลือกโปรเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการจ่ายเงิน ให้เพื่อนๆนะคะเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องค่ะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code เมื่อโอนเงินเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปเนาะ หลังจากนี้นะคะแอดมินก็จะเริ่มงานให้เราทันที ขั้นตอนต่อไปนะคะแอดมินเนี่ยก็จะขอลิงก์โพสต์ Facebook ของเราค่ะ ขั้นตอนนะคะให้เราไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปหรือเลือกโพสต์อะไรก็ได้มาหนึ่งอันค่ะ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์ จากนั้นนะคะกดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า copy link เท่านี้นะคะก็คัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วค่ะ นำลิงก์แบบนี้นะคะไปส่งในแชทได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มไลค์นะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เก้าไลค์นะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เรา refresh หน้าจอแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลข และแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่หนึ่งร้อยไลค์แล้วค่ะ
สรุปแล้วนะคะ รอยอดไม่นานเลยค่ะ ยอดขึ้นไวมากเลยนะคะ หลังยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะทำการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ confirm ค่ะ ว่ายอดขึ้นครบตามที่ซื้อค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์รูป Facebook จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนไลค์รูปภาพ Facebook ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่ตกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน ซึ่งถ้าใครนะคะสนใจแล้วก็กำลังมองหาร้านที่ดีเชื่อถือได้ นี่แหละค่ะ ขอแนะนำร้านนี้เลยเขามีชื่อว่าร้าน Special Fast เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดไซน์ follow mk รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างจอนี้เลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินคอย support ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย หากเพื่อนๆว่างตอนไหนนะคะ ทักไปได้เลย ร้านเขายินดีให้บริการ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ